ครับสวัสดีครับนักคลินมิตรหมอยินดีต้อนรับทุกๆท,ท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามิตรหมอของ,ลงพลวเดิมแล้วก็ต้อพูดถึงหลวงปเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในานามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ําโพแล้วก็ที่สําคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ําโพนั้น เป็นเมืองแห่งพยมังกรและก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้นอย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทําความรู้จักกันให้มากขึ้นก็กดมาที่เบอร์0863291496เบอร์0863291496 แรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID l ดียของผมเป็นภาษาอังกฤษท่านก็พิมพ์คำว่า b ig o n e ตามด้วยหมายเลข9ก้กา้กกกา big one ก้เแค่นี้ก็เข้ามาทักทายกันเข้ามาทําความรู้จักกันนะครับาทางรลยหรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับที่ท่านเห็นหน้ากล้องขนาดนี้ก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้รวบรวมนะครับนะได้ สะสมนะครับนะเอาไว้นะครับต้องบอกว่ามีดแต่เล่มนั้นนะครับาท่านักเป็นระยะเวลาปีต้องบอกว่าหลาย10ปีนะที่อยู่กับผมนะครับการเนื่องจากว่าตัวผมเองก็ได้คลุกคีนะครับได้เริ่มสะสมมีดตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะครับนะตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะการเนื่องจากว่าตัวผมเองนี่ก็เป็นผู้ที่มีความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของหลวง,ลงพ่อเดิมนะครับตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วว่ากันง่ายนะ นั่นแหละครับจึงเป็นที่มาทําให้ผมนี่ก็นะครับมีความอาชอบนะครับนะโดยเพราะทางด้านเครื่องรางหรือว่ามีดหมอขอหลวง่อเดิมพูดถึงมีดหมอหลวง่อเดิมก็ผมเอ่นี่ก็ต้องเรียกว่าเป็นสายตรงนะครับนะก็ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่ได้สะสมนะครับนะเฉพาะมีดหลวง่อเดิมจะเป็นส่วนใหญ่นะอพอพูดถึงตรงนี้หลายท่านก็เคยถามผมเข้ามา นะครับนาหลวงอาจารย์นักรินไม่มีมีหลวงพ่ออื่นๆบ้างเลยเลยครับประมาณนี้นะครับน้ก็ถามเข้ามาหลายท่านเลยทีเดียวนะครับนะก็เรียนท่านตรงๆนะครับว่ามีนะครับผมมีทุกหลวงพ่อนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็หลวงพ่อลุงหลวงพ่อกันหลวงพ่อกล้วยหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองแล้วก็หลวงพ่ออื่นๆนะครับนนทางด้านมีดหมอนี่ผมผมมีนะครับผมมีทุกหลวงพ่อแต่ว่าที่ผม สะสมมากเป็นพิเศษนะครับต้องเรียนท่านตรงๆว่านะครับผมเน้นหลงข้อเดิมว่ากันง่ายนะครับเป็นมีดหลงข้อเดิมนะที่สําคัญนั้นผมเองนี่ก็นะครับเป็นคนทําธุรก,กิจก็คือทางด้านธุรก,กิจรับเหมาก่อสร้างนะคนทําธุรก,กิจรับเหมาก่อสร้างนี่ก็มักจะไปทุกที่ทุกผลทุกแห่งนะครับในประเทศไทยก็ที่สําคัญก็ไปทั้งในและต่างประเทศด้วยนะครับนะ นั่นแหละครับจึงเป็นที่มาทําให้ผมได้รู้จักนะครับก็คือเพื่อนนะครับนะทำให้รู้จักเพื่อนๆนี่นนค่อนข้างที่จะามากเป็นพิเศษนะครับที่สําคัญเพื่อนแต่ละท่านก็จะเป็นที่ทราบดีนะครับผมเองนี่เป็นคนชอบทางด้านเครื่องรางโดยเฉพาะวิดหมอของหลวงพ่อเดิมนะเอางี้ดีกว่านะานั่นแหละครับก็จึงทําให้ผมนี่เลือกที่จะนะครับนะก็คือ ที่จะเลือกที่จะสะสมลงข้อเดิมนะอย่างนี้นะครับนะเ็ผมเองจะไม่ได้ไปหลากหลายลงพ่อนะครับก็อยากจะทำอะไรแล้วนี่ก็อยากจะทำครับอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือให้ดีที่สุดว่ากันง่ายนะครับนะอย่างนี้นะครับก็เรียนท่านไว้แบบนี้นะครับเอาล่ะนะครับก็วันนี้นะครับจะใช้เวลาสั้นๆนะครับไม่เกิน10นาที20นาทีประมาณนี้นะครับนะ ก็เนื่องจากว่านะครับในแต่ละคลิปในติอที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะก็ะคลิปหลังๆนี่ก็อยากจะลดนะครับอยากจะลดลงมานะพอให้กระชับกระชับนะครับนะก็ไม่ได้หลักๆเลยการทําคลิปทโยูผมต้องการเอามีดไหมท่านชมนะก็อย่าว่ามาถือว่ามาสอนกันนะครับนะเพียงแต่ว่าต้องการเอามีดหมอหรือเครื่องรางที่ผมมีอยู่นะ มาให้ท่านได้ชมบอกกันง่ายนะครับให้ท่านดูนะครับนะเอาล่ะนะครับก็เป็น Nike, มีดเล่มนี้นะครับนะเป็น,น ik, มีดขนาดเล็กนะเป็นมีดต้องเรียกว่าเป็นมีดปากกานะครับเป็นมีดปากกาของหลวงพ่อเดิมนะนะครับก็เป็นมีดยุคต้นๆเช่นเดียวกันนะครับเป็นมีดยุคต้นๆเช่นเดียวกันนี้เป็นเป็นมีดขนาดอกพ่านะครับแต่ว่าเป็นมีดดามไม้ฝักไม้นะ ลักษณะมีดเล่มนี้เน e ี่ยคนมองผิวเผินคิดว่าเป็นมีดหลวงพ่อลุงนะครับจริงๆไม่ใช่นะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆสมัยยุคต้นๆนี่หลวงพ่อเดิมท่านก็ได้สร้างมีดแบบนี้นะครับนะร่วมกับหลวงพ่อลุ่งก็มีนะครับนะหลวงพ่อลุงก็มีก็เนื่องจากว่าหลวงพ่อเดิมีท่านก็ไปเป็นประธานนะครับสร้างเขาเรียกว่า เข้าโบสดนะครับนะเรียกว่าไอ,สาอ,าานะอา้สร้างโบสถ์เอากินดีกว่านะเออนะครับสร้างโบสถ์นะให้กับทางวัดหนองสีนวลนะ,ะวัดหลวงพ่อลุงของเราเนี่ยแหละนะครับนะอ่าก็ที่สําคัญก็คืออ่สองเจินะครับนะอ,ะะอ,อนะนะาจจะเป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุงนะครับนะท่านเป็นอ่าญาติกันต้องบอกว่าเป็นเครือญาติกันนะครับเป็นลูกผู้พี่ผู้น้องกันนี่แหละนะอ่าที่สําคัญเวลานะครับนะบวช ข้ามาแล้วเนี่ยนะครับนะโดยพ่อหลวงพ่อเดิมท่านเป็นพระที่เป็นนักพัฒนานะหลวงพ่อเดิมพูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับนะท่านาเป็นพระที่มีความเก่งหลายด้านนะอนอกจากที่จะเก่งในเรื่องของอาการทําเครื่องรางนะครับหรือว่าเป็นเป็นพระที่มีเก่งทางด้านเวทมนต์นะครับนะก็คือค่อนข้างที่จะ โดดเด่นนะครับโดดเด่นมากกว่า,อ,าองค์อื่นๆว่ากันง่ายนะครับนะก็เป็นที่รู้จักกันเป็นที่ยอมรับกันในเขตจังหวัดนะครสวรรค์แม้กระทั่งจังหวัดใกล้เคียงเอางี้ดีกว่าทั่วเมืองไทยนะถ้าเอ่ยถึงหลวงพ่อเดิมอย่างที่ผมบอกนะครับว่า,าก็คือคนรู้จักในนามเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปักน้ําโพนะท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะครับนะโดยเพราะทางด้านเครื่องรางหรือว,ว่ามีดหมอนี่แหละนะ อ่านี่นะครับ shirt. วันนี้จะมาให้ท่านได้ชมเร่มนี้นะครับนะเป็นมีดที่อ่าเอา,ค,าวค,ความสวยนะครับความสวยนี่อาจจะไม่ได้นะมีดยุคต้นนะครับแต่ถ้าเอาความใช่ต้องบอกว่าเต็มนะครับเต็มไปด้วยความใช่เอางี้ดีกว่านะอ่านี่นะครับเป็นมีดด้ามไม้นะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะอ่าท่านดูนะครับเป็นมีดยุคต้นต้นนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะ ไม้รู้สึกจะเป็นไม้นะครับเป็นไม้ดูและเป็นไม้มะค่านะครับนะเป็นไม้มะค่านะาแม้นะครับแม้ก็จะลัดด้วยเชือกด้วยลัดด้วยหวายด้วยนะตรงตรงมีสองช่วงนะครับช่วงที่1ก็จะลัดด้วยเชือกนะครับนะอันนี้คือก็จะบ่งบอกถึงมียุคต้นจริงๆนะครับยุคนั้นสมัยนั้นเป็นยุคที่เข้ายากหมักแพงนะ ก็เรื่องวัสดุก็จะไม่ได้ตายตัวนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะบูชามีดยุคต้นนะครับนะก็อย่าไปติดในเรื่องของวัสดุมากนะถ้าติดในเรื่องของวัสดุนี้ก็จะสูญเสียโอกาสนะนะครับวัสดุนี่จริงๆแล้วจะเป็นอะไรก็มันมันไม่ได้สําคัญนะครับนะอย่างที่ผมบอกว่านะครับมียุคต้นนี่มันยังไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนก็หมายความว่าใครต้องการแบบไหน ก็ไปสั่งทําแบบนั้นนะครับนะสั่งตีแบบนั้นเอากนง่ายนะครับเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นนะครับจริงจริงมีดเนี่ยก็คือเกิดมาคู่กับโลกใบน,นี้แล้วล่ะนะครับนะเราจะสังเกตได้ว่าก็คือสมัยบรรพบุรุษของเรานะครับเอางี้ดีกว่าก็คือเราไปดูในยุคข,ของพ่อตากศินนะคนสมัยก่อนเนี่ยก็ใช้มีดเป็นอาวุธนะครับนะ,อ,ะออกสนามรบนี่ก็ พกดาบคู่กายอย่างเดียวนะไม่มีอะไรก็มีม้านะครับมีม้ามีช้างน่สมัยก่อนเป็นอย่างนั้นนะครับไม่มีปืนผาหน้าไม้อะไรไม่มีนะครับไม่มีใช้อาวุธมีดหมอนะครับนะมีดทุกเล่มนี่ยเป็นมีดอาคมทั้งหมดนะไม่ใช่มีดธรรมดานะครับก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ลงอาคมเอาไว้ทั้งหมดนะสามารถที่จะ ที่เรามีแผ่นดินอยู่นะครับทุกวันนี้ก็นั่นแหละครับรบรรพบุรุษของเราก็คือใช้เขาเรียกว่า,ามีดอีดาบนี่แหละนะครับนะถ้าพูดถึงมีดอีดาบเราก็ต้องไปนึกถึงพ่อตาสินมานี้นะครับนะที่เราเป็นลูกหลานที่มีที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆวกนี้มีแผ่นดินอยู่ว่ากันง่ายนะก็เอานะครับนะให้ย้อนไปตรงนั้นเลยนะเอาละก็เข้ามาสู่ตรงนี้เลยนะ อันนี้นะครับในมีดหนึ่งเล่มจะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่3ส่วนใหญ่ๆนะครับนะส่วนที่1ก็เรียกกันว่าฝักนะครับส่วนที่2ก็จะเป็นในส่วนของด้ามน,นะส่วนที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของใบนี่นะครับนะอพอดึงใบออกมาเสร็จปั๊บก็หลายท่านก็ตีเป็นมีดหลงพขลุ่นะครับประมาณนี้นะก็อย่างที่ผมบอกนะครับมีหลายรุ่นนะครับมีหลาย รุ่นที่หลวงพ่อท่านได้ไปสร้างเขาเรียกว่าร่วมนะครับนะก็อย่างที่ได้เกิดไปครั้งต้นนะครับนะหลวงพ่อเดิมีท่านไปเป็นประธานาสร้างอุโบสถนะครับนะสร้างาเป็นโบสถ์นะครับนะถ้าไปท่านไหนไปสักการะนะครับหรือว่าไปแวะที่วัดน้องสีนวลน,นะครับนะวัดหลวงพ่อลุงนี่ก็จะเห็นโบสถ์หลัง เข้าไปปั๊บเนี่ยก็จะเจอโบสถ์นะครับนะเป็นจุดแรกเลยนะพอเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นที่จอดรถแล้วก็เดินเข้าไปอีกนิดนึงก็จะเป็นหนองสีนวลน,นะเป็นหนองสีนวลตรงนั้นก็จะเป็นศา,าลากลางน้ําจริงๆสมัยก่อนเป็นโบสถ์นะครับนะก็อย่างที่เคยเรียนไว้นะครับสมัยก่อนนี่ก็จะโบสถ์นี่จะอยู่ในในในเขาเรียกว่าสระ นะในสะกลางน้ำนะครับส่วนใหญ่เขาจะขุดเป็นบ่อนะพอขุดเสร็จปั๊บก็จะสร้างเป็นสลากลางน้ำนะครับสำหรับเป็นที่ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะแม้กระทั่งวันพระใหญ่ๆก็จะไปทำไปลงอุโบสถนะครับนะไปรักษาศีลไปทำสมาธิเนี่ยประมาณนี้นะครับก็คือโบสถ์นั่นแหละนะนะแต่ แต่สมัยก่อนก็คือจะไม่มีโบดแต่จะใช้ศาลากลางน้ําเป็นโบดแทนว่ากันง่ายนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะอันในที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นนะครับเป็นเป็นใบโพนะครับแต่เป็นนะเป็นโพเต็มใบแต่เป็นเป็นเปลวเพลิงนะสัญลักษณ์ก็จะเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับแต่เขาเรียกว่าเป็นเสมาเปลวเพลิงนะประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็ตอกลายด้วยนะครับนะเป็นลายเถาวันนะเป็นลายเถาวันนะครับนี่ก็เดี๋ยวดึงมีดออกมาก่อนนะครับนะก็ให้ท่านได้ดูในส่วนของนี่นะครับนะพอดึงนะครับนะใบออกมาเสร็จปั๊บก็จะดูในส่วนของอภายในนะ,ะภายในของฝักนะครับนะก็มีความเก่าเต็มไปด้วยคราบใครนะครับเต็มไปด้วยความ ตเต็มไปได้วยเสน่ห์ว่ากันง่ายนะครับนะตเต็มไปได้วยความเข้มขังนี่นะครับขึ้นเป็นคราบใครนะครับเต็มไปด้วยนะนี่นะครับก็เก่านะครับมีเรมีเก่าจริงๆถ้ามียุคต้นนี่หลักร้อยปีขึ้นไปนะตัวเลขนะครับอายุนะนะครับหลักร้อยปีขึ้นไปนี่นะครับนะดูแล้วดูดูให้ให้ทั่วเลยนะครับนะดูให้ถึงนะเนี่ยนะนี่นะครับ นี่คือความเก่านะให้ท่านชมดูความเก่านะความเป็นธรรมชาติความเป็นจริงนะครับอย่างนี้ความเป็นจริงนะเราต้องเข้าใจความเป็นจริงนะครับนะเราก็จะอยู่บนโลกใบนี้ได้สบายนะว่ากันง่ายนะครับแล้วก็มาดูนะครับในส่วนของใบนะมีดแบบนี้เป็นมีดที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับใช้กันท่านดูสันมีดนะท่านดูสันมีดนะครับจะเป็นสันประหมอนะครับจะมี ท่านดูนะครับนะจะเป็นแหน่นะงดงามครับงดงามมากไว <t III> นะ้นี้นะนะครับดูตรงไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยอเสนนะครับเต็มไปด้วยเสน่ห์นี่นะอันนี้นะครับพยายามจะให้ดูทุกๆุกมุมนะทุกๆุกม,มุมนี่นะครับนะงดงามครับงดงามนะเป็นเป็นเหล็กชั้นดีนะก็เป็นเหล็กที่สนิมนะครับก็จะ,จะ กินได้ได้ยากนะกินได้ยากนี่เป็นสันมีดนะครับนะยันนู่นเลยครับยันปลายมีดเลยนี่นะครับนี่เป็นสันนะเป็นสันประหมอนี่นะครับนาที่ท่าน,นพยายามจะให้ดูนะครับนะทุกทุกมุมทุกทุกมุมนะครับนะอันนี้นะนะให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมความงดงามของมีเรมิดนะครับเป็นมีด เล็กนะครับเป็นมีดขนาดจิ๋วแต่ก็แจว๋วเขาเรียกว่าเล็กพลิกขี้หนูนะ,ะผู้คนต้องการมากนะครับนะมีดแบบนี้นะครับมีดแบบนี้นะท่านดูนะครับตรงสันประมอนี่เรียวนะครับเรียวไปยันปลายของมีดนะครับนะคมชัดลึกนะมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพข,ของเรานะ อ่านะครับเป็นลายที่หลายท่านก็อาจจะไม่คุ้นตานะครับอาจจะไม่ค่อยได้เจอได้เจอว่ากันง่ายนะอ่าเป็นมีดที่หาได้ยากนะครับมีดแบบนี้นะครับนะพบเห็นได้ยากนะเรเียกว่านาั้นนะครับนะจะได้เจอโดยเพราะเป็นมีดลายนี่นะอ่านะครับนะเรียนท่านให้นะครับให้ท่านได้ชมนะนั่นแหละครับนะสิ่งที่จะแนะท่านได้ดีชี้บอกนะครับนะ ท่นไดดีจริงๆก็จะเป็นในส่วนของตัวมีดนะครับนะคงไม่ใช่อยู่ที่คนพูดคนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนก็ได้นะแต่ถ้ามีดไม่ใช่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะก็นะครับผมเองก็ไม่อยากที่จะไปบอกว่ามันดีอย่างนั้นมันสุดยอดอย่างนี้นะครับนะเพียงแต่ว่าดูแล้วนะครับนะท่านไหนดูแล้วนะครับนะอยากจะสอบถามสนทนาเกี่ยวกับมีดหมอนะครับโดยเป็มีดหมอลงก็เดิมนะ ท่านก็กดมาที่เบอร์0863291496ของผมได้นะเบอร์0863291496นะครับนะกดมาได้ทุกวันนะ่ะนะผมก็นะครับนะก็ยินดีนะครับยินดีรับสายแล้วก็พูดคุยและสนทนากันนะครับนะกดเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์0863291496นนะอย่าเก็บปัญหานะครับนะติดปัญหาอย่าไปเก็บปัญหาเอาไว้นะครับนะนะให้โทรเข้ามาได้เลย นะ,ะที่เบอร์0863291496นะครับนะอ่านี่ให้ท่านได้ชมในส่วนของอใบนะครับในส่วนของใบนะงดงามครับงดงามเต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติมากๆว่ากันง่ายนะอ่าที่สำคัญนะครับนี่สเสน่ห์สเสน่ห์บนสันมีดนะอ่านะครับนะมีดแบบนี้หาไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เจอกันง่ายๆนะครับนะเรียกว่า คนไหนได้เจอก็เรียกว่า,วามีนะครับนอกจากมีความโชคดีแล้วก็ยังมีบุญวาสนาว่ากันง่ายนะ,นะ,นะอันนี้ก็ให้ท่านได้ช,ชมนะครับท่านดูนะครับใบมีดนี่ก็จะเต็มไปด้วยคราบไข่นะก็คือผมจะเน้นการดูมีดนะครับนะอันดับแรกนี่ก็ให้เข้าไปดูนะอัะอนดับแรกเนี่ยให้ดูในเรื่องของความเก่านะอ่านความเก่า นะครับนะอย่างที่บอกถ้าเป็นมีดยุคต้นอย่างที่ผมได้เลียดไปนะ,ะก็คืออายุร้อยกว่าปีนะอายุร้อยปีขึ้นไปว่ากันง่ายถ้าเป็นมีดยุคต้นนะนี่พอพูดถึงอายุแล้วนะครับพอรู้อายุเสร็จปั๊บเนี่ยท่านก็ต้องใช้ดุลพินิษ์แล้วก็พิจารณาดูดีๆนะครับว่าในเรื่องของผิวต่างๆของเหล็กนะมันก็เหมือนคนแก่นี่แหละนะครับนะคนแก่เนี่ยมองยังไงก็น,นะครับถ้ามองมองผิวยังไงก็เป็นคนแก่นะ จะให้เป็นผิวใสเหมือนเด็กก็คงไม่ใช่นะประมาณนี้นะครับนะอันนี้คือหลักการเป็นองค์ประกอบในการที่เข้าไปชมเข้าไปดูนะครับนะ mm. เหล็กที่จะมานะครับนะอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับนะมีอายุร้อยปีนี่จะเขาเรียกว่าจะให้มันเหมือนกับมีดสองเดือนสามเดือนอะไรประมาณนี้หรือปีสองปีอะไรประมาณนี้ครับนะ พูดถึงมีดนี่นะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยเป็นประธานนะครับไปฝไังลูกมิตอะไรต่างๆวันนี้นะผมก็ได้มีดตัดหวายมาหลายเล่มนะครับนะได้มาหลายเล่มนะก็เฉพาะอยู่กับผมก็บางเล่มก็30กว่าปีแล้วนะยี่สิบกว่าปี30กว่าปีก็ยังขาวจั่วอยู่นะเออนะครับนะอยู่บนหิ้งพ้านี่แหละนะครับยังขาวจั่วอยู่นะ ่าก็คือคนเก็บรักษาเนี่ยมันยังไงมันก็ไม่มันก็ไม่เลอะเทอะนะครับนะมันก็ไม่นะมันก็ยังสะอาดมันก็ยังขาวจั้วงอยู่ประมาณนั้นนะอ่าอ่าผมสังเกตด,ดูนะครับสังเกตด,ดูนะอย่างมิหลงว่าเดิมนี่ตั้งแปดสิบเก้าสิบนะครับเป็นร้อยปีนี่ก็นะอ่าตามที่ท่านเห็นอยู่นะครับตามที่ท่านเห็นอยู่นะนี่ขนาดคนทุกคนก็เก็บรักษาอย่างดี นะครับมินหลงประเดิมเนี่ยต้องบอกว่าใครๆก็หวงแหนนะมีแล้วเนี่ยก็โหนะครับนะ,ะเรียกว่าไม่รู้จะ,ะพารนายังไงเลยนะครับนะนอกจากเป็นผู้ที่โชคดีแล้วที่ยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของบุญบาร,รมีว่ากันง่ายนะ,ะนะครับบุญบาร,รมีของอของท่านนะของท่านว่ากันง่ายนะครับนะอันนี้ก็คือให้ท่านได้ชมนะครับนะนผมพยายามวางนิ่งๆนะครับ เน้นให้ท่านดูผิวนะเน้นให้ท่านดูผิวนะดูเนื้อเหล็กนะครับแล้วก็ในเรื่องของคราบใครนะคราบใครนะครับเนีย่ยเต็มไปด้วยสเสน่หนะครับเต็มไปด้วยสเสน่หเอาละก็พอมานะครับดูใบเสร็จปับ๊บแล้วก็มาดูในส่วนของกันมั่งนะครับนะมีดเล่มนี้กันกับด้ามเนี่ยก็จะเป็นในเขาเรียกว่าใช้ ในส่วนเดียวกันนะครับนะก็นื่งจากว่าเขาใช้ไม้นะใช้ไม้อย่างที่ผมบอกนะครับอย่าไปติดนะถ้าจะเอาของดีถ้าต้องการของดีนะถ้าอยากได้ของดีนี่อย่าไปติดในเรื่องของวัสดุนะครับคนในยุคนั้นสมัยนั้นอย่างที่ผมเคยเรียนไว้นะครับนะขนาดใบไม้ยังเสกให้เป็นหุ่นยนต์ได้นะครับนะเป็นคนได้เป็นคนได้นะเสกให้ไปยืนเฝ้าทรัพย์สินนะครับ อพอโจรขโมยเข้ามาปับ๊บมันเห็นใบไม้เป็นคนนะครับมันก็ไม่กล้าเข้ามาแล้วนะครับมันนึกว่าคนายืนยามอยู่ประมาณนี้นะนะครับอันนี้คนสมัยก่อนนี่ก็ต้องบอกว่าท่านมีวาจาศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเพราะนั้นจะเป็นวัสดุอะไรก็ช่างนะครับนะท่านลงเวทมนต์เข้าไปปั๊บนี่ก็นะ เต็มไปด้วยความเข้มขังเต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธ์ว่ากันง่ายโดยเฉพาะหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านเป็นพระยสงฆ์ที่มีวาจาศิษย์นะครับนะวาจาศักดิ์สิทธิ์ว่ากันง่าย,ยเ,าาเ,าเป็น,เ,น,นะน,เ,ปนเป็นผู้ที่พูดแล้วศักดิ์สิทธิ์นะครับนะคำไหนคํานั้นนะครับอย่าไปว่าใครเด็ดขาดอย่าไปบอกคนนั้นอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้ไม่ได้นะครับจะเป็นไปตามที่ท่านได้พูดเลยประมาณนี้นะครับนะ ไอ้จุดนี้ก็เป็นจุดสําคัญนะครับเรียกว่ากันก็แล้วกันนะก็เป็นจุดรวบรวมมวลสารทั้งหมดนะครับเอาไว้ในช่วงกันนะครับรัดมีดนี่แหละนะอ่าเมื่อบรรจุนะครับนะมวลสารต่างๆนะครับสําคัญเข้าไปก็จะปิดด้วยข้างนี่นะครับจะปิดด้วยข้างที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะปิดด้วยข้างเลยนะอ่าเมื่อปิดแล้วนี่แหละครับถือว่าจบแล้วนะครับนท่านกระทาการบุกเสกไว้เรียบร้อยแล้วนะ ที่สําคัญนะครับบนด้ามเนี่ยก็จะพันด้วยเชือกนะก็จะพันด้วยเชือกเป็นอย่างดีนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับนะมีดุตนต้นเนี่ยจะเน้นไม่ได้ไปเขาเรียกว่าวัดสดุต่างๆนะครับก็จะไม่ได้มีความเขาเรียกว่าทาเรียบง่ายนะครับแต่ก็นะอย่างที่ผมบอกถ้าไปติดเรื่องวัดสดุนี่ท่านจะสูญเสียของดีไปนะครับนะเพราะฉะนั้น มีดยุต้นจะเป็นอย่างนี้ที่ผมบอกนะครับเป็นมีดที่ไม่มีรูปแบบที่ตายตัวก็หมายความว่าใครนะครับแต่ละรุ่นนะครับนะอยากจะทําขึ้นมาแบบน,นอย้ยางไรก็ก็ทานะก็ทํานะครับอ่านี่ก็เท่าที่ให้เห็นเท่าที่ให้ดูนะครับนะแต่ยังไงเถอะนะครับนะก็เมื่อทํามาแล้วนะครับก็ล้วนแต่ว่าผ่านการปลุกเสกจากหลวงพระเดิมนะเต็มไปด้วยความเข้มขลังเต็มไปด้วยความงดงามว่ากันง่ายนะ เต็มไปด้วยความใช่นะครับนะนี่ครับนะ,ะถ้ามีดเล่มนี้ส่วนใหญ่คนจับแล้วก็จะวางกันนะครับนะก็ไม่รู้ถ้าเกิดว่าไปไปช่วงไปดูมีดนะครับนะผมก็จะดูก่อนนะถ้ามีดที่ใช่เนี่ยถ้าใครวางก็เสร็จผมละประมาณนี้นะครับนะ วันนั้นห้ามวางเด็ดขาดนะครับถ้าวางศูนย์เสียโอกาสทันทีนะว่ากันง่ายนะครับเอาละนะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้นะผมก็ใช้เวลามาก็23นะครับกับ44วินาทีนะ23นาทีนะครับกับ44วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะในแต่ละคลิปในวิโอนะครับที่ผมได้จัดทำนะขึ้นมานะ ก็หลักๆที่ทําคลิปทำมิเดีก็ต้องการที่จะนาเอาเครื่องรางของกูบาอาจา์ของเรานี่แหละนะมาเผยแพร่นะครับมาเผยแพร่ให้คนรุ่นหลังหรือว่าคนที่กําลังต้องการอยากจะเรียนรู้หรือว่าอยากจะสะสมนะอามีดหมอของหลวงพเดิมนะครับนะอาเผื่อท่านต้องการที่จะไปเช่าหาบูชาที่ไหนอะไรต่างๆคนนี้นะครับนะก็สามารถที่จะ เข้าไปนะเข้าไปดูนะครับแล้วก็มีหลักในการดูว่ากันง่ายนะครับก็ไม่รู้นะอันดับแรกต้องดูว่าเก่าไหมนะสก็คือดูเป็นธรรมชาติหรือเปล่า3ดูความเป็นจริงหรือเปล่าประมาณนี้นะนะครับอยากเรียนไว้แบบนี้นะครับนะก็อย่าลืมนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อเห็นว่าดีีมีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามานะครับติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับนะติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยอย่าไปเก็บปัญหานะครับเอาไว้เพียงคนเดียวนะท่านก็โทรมาที่เบอร์นะครับนะ0863291496นะเบอร์0 8 6 3 2 9 1 4 9 6นะครับนะทุกๆุกคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่าน อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมนักคลินมิดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ